วันนี้มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องสวยของคอนโดเอสต้าพหลโยธินสะพานใหม่ ใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุด เข้าออกง่ายคอนโดอยู่ติดถนนใหญ่ฝั่งตรงข้ามเป็นห้างบิ๊กซีสะพานใหม่มาฝากค่ะ ขนาดห้องประมาณ 27 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องแยกสัดส่วนแบ่งออกเป็นครัว พื้นที่นั่งเล่นระเบียงนะคะ แล้วก็พื้นที่ห้องน้ำอันนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ มีในส่วนของตัวแอร์ให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวร้อน ชั้นวางทีวี โซฟามีให้ค่ะ แล้วก็ชุดโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้สามารถเคลื่อนมาวางไว้ตรงพื้นที่ที่เป็นครัวได้นะคะอันนี้บานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้เวลาเรารับประทานอาหารช่วยลดกลิ่นเข้ามาภายในห้องได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ล้างจานนะคะ มีชั้นวางชั้นเก็บของนะคะ แล้วก็ไมโครเวฟมีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เย็นให้ด้วยนะคะ เดินออกไปนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ระเบียงค่ะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ติดกับพื้นที่นั่งเล่นนะคะ มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ โถสุขภัณฑ์ กระจก อ่างล้างหน้า ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นให้เรียบร้อยค่ะ และตรงนี้นะคะ เปิดประตูมาก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของพื้นที่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็คือกว้างมากนะคะ ทุกคนค่ะ เตียงนอนขนาด 5 ฟุต พร้อมที่นอนฟูกนอนนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะมีในส่วนของแอร์ทีวีผ้าม่านและตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่า ขนาด 27 ตารางเมตร พัก 1-2 ท่าน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ใกล้รถไฟฟ้า BTS ใกล้ห้าง คอนโดเข้าออกง่าย ใกล้ทางด่วนในย่านบางเขนสะพานใหม่ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ